จงมุ่งมั่นที่จะได้อยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน และที่จะได้ความบริสุทธิ์ เพราะถ้าปราศจากความบริสุทธิ์แล้ว ก็จะไม่มีใครได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเลย ฮีบรูบทที่สิบสอง ข้อสิบสี่ พี่น้องครับ ในฐานะที่เรานั้นเป็นบุตรของพระเจ้า เราจึงจะต้องควรที่จะเลียนแบบพระลักษณะของพระเจ้าในด้านต่างๆ เช่น วิธีการในการดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์ เราจะต้องเป็นคนที่หลีกหนีให้ห่างไกลจากความบาป ความอสัตย์ ความอธรรม และความชั่วร้ายทั้งปวง อีกทั้งเรานั้นยังควรที่จะต้องหลีกเลี่ยงจากความขัดแย้ง หรือการทะเลาะเบาะแว้งทุกอย่าง เราควรเป็นผู้สร้างสันติ เราไม่ควรเป็นผู้สร้างความขัดแย้ง เราควรเป็นคนที่ให้อภัยแก่คนอื่นง่ายๆ ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้น เมื่อเรานั้นคิดดี เมื่อเรานั้นทำดีอยู่เสมอ ชีวิตของเราก็จะใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากเราทำบาป ทำสิ่งชั่วร้าย ความบาปนั่นเองจะเป็นตัวที่ขวางกั้นตัวเรากับพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ พระเจ้าไม่สามารถสัมพันธ์สนิทติดกับคนบาปได้ พี่น้องครับ ในความคิด ขอให้พี่น้องนั้น เป็นคนที่คิดดี ทำดีอยู่เสมอ ดำเนินชีวิตใกล้ชิดกับพระเจ้าสม่ำเสมอ พระเจ้าทรงเป็นความรัก ถ้าพี่น้องมีปัญหาชีวิต พระเยซูคริสต์ช่วยได้ พระเยซูคริสต์สัญญาว่า พระองค์จะไม่ทอดทิ้งผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์เลย พระเยซูคริสต์เป็นทางรอดสำหรับทุกปัญหาในชีวิตของผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ ใครมีปัญหาชีวิต ต้องการให้พระเยซูคริสต์ช่วย พี่น้องสามารถเขียนปัญหาในคอมเมนต์ด้านล่าง ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาชีวิต ปัญหาสุขภาพ ปัญหาการงาน ปัญหาการเงิน ปัญหาชีวิตครอบครัว เพื่อนฝูง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็ก ปัญหาใหญ่ พี่น้องครับ เขียนปัญหาของท่านไว้ด้านล่าง พวกเราและทีมงานจะอธิษฐานเผื่อท่าน ท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ใหม่ครับ กรุณากด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และแชร์คลิปนี้ไปยังคนที่ท่านรัก ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ